ปิดฉากรักสามเศร้า สาวบึงนาราง เผานั่งยางสามีอิตาลี ถือเป็นคดีที่ได้รับความสนใจจากสังคมอย่างกว้างขวางสำหรับกรณีฆ่าหันศพเผานั่งยางชายชาวอิตาลีซุกในป่าละเมาะ ที่อำเภอบึงนาราง จังหวัดพิจิตรเพราะนอกจากผู้ตายจะเป็นชาวต่างชาติที่เผชิญกับการสังหารโหดและความพยายามที่จะซ่อนเร้นอำพรางศพอย่างมืออาชีพยิ่งสืบค้นเจาะลึกลงไปแล้วบีบกลุ่มผู้ต้องสงสัยให้แคบลง ก็ต้องตะลึงเมื่อพบว่าคนร้ายที่ลงมือในครั้งนี้ก็คือ ภรรยาชาวไทยของผู้ตายที่ร่วมมือกับชู้รักชาวฝรั่งเศสอีกคนก่อนจะขับรถหลบหนีไปด้วยกันทั้งคู่ จนกระทั่งเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เบาะแสว่าหลบอยู่ในป่าที่จังหวัดกำแพงเพชร ติดรอยต่อจังหวัดตาก พร้อมกระจายกำลังปูพรมตามล่าตัวในที่สุดก็หนีไม่รอดไปจับกุมตัวหญิงสาวได้ ขณะปีนต้นลำไยหลบหนีเจ้าหน้าที่ สุดท้ายเมื่อนำมาสอบสวนก็รู้ข้อเท็จจริงว่าปมสังหารเกิดจากความพยายามที่จะตีจาก สามีชาวอิตาลีเพื่อไปอยู่กินกับสามีใหม่ชาวฝรั่งเศส แต่เจรจากันไม่ลงตัว นำมาซึ่งการสังหารโหดด้วยเงื่อนปมพิศวาสฆาตกรรมเหตุสยองในครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 19 มกราคม 2561 โดยพันตำรวจโทยงยุทธ ทองใบ รองผู้กำกับการสอบสวนสภ.บึงนาราง จังหวัดพิจิตรรับแจ้งพบศพคนถูกเผานั่งยางบริเวณป่าละเมาะข้างอ่างเก็บน้ำบ้านบึงทับจันทร์ตรงข้ามอบต.แหลมรังหมู่ที่ 3 ตำบลแหลมรัง อำเภอบึงนาราง จังหวัดพิจิตรตรวจที่เกิดเหตุพบซากศพชายร่างใหญ่ถูกหั่นแยกเป็นสองส่วนแล้วนำศพเผานั่งยางจนศพไหม้เกรียมทั้งร่างแต่ยังเหลือแขนและขา ที่มีรอยสักปรากฏอยู่ที่เกิดเหตุพบเงินตราต่างประเทศตกอยู่หลายเหรียญนอกจากนี้ยังพบซิปกระเป๋าขนาดใหญ่ คาดเป็นซิปกระเป๋าเดินทางซึ่งคาดว่าคนร้ายน่าจะสังหารเหยื่อจากที่อื่น ก่อนแยกชิ้นส่วนใส่กระเป๋าเดินทางแล้วนำมาเผานั่งยางเพื่อทำลายหลักฐานที่จุดดังกล่าวโดยพยานผู้เห็นเหตุการณ์ระบุว่า เมื่อกลางดึกคืนวันที่ 18 มกราคม 2561 พบเห็นกองไฟลุกโชนขึ้น ที่บริเวณดังกล่าวจึงได้ไปตรวจสอบช่วงใกล้เช้า ก็พบไฟไหม้ยางรถยนต์เมื่อเขี่ยกองไฟดูก็พบกับร่างมนุษย์จึงแจ้งให้เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบซึ่งจากการตรวจสอบโดยละเอียด ยังพบอุปกรณ์เสพยาไอซ์ตกอยู่ในที่เกิดเหตุ และร่องรอยการต่อสู้อยู่ห่างออกไปจากจุดเผาประมาณ 10 กิโลเมตรจึงส่งชิ้นส่วนร่างกายมนุษย์ไปตรวจพิสูจน์และเก็บ DNA ที่โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวร จังหวัดพิษณุโลก เบื้องต้นพบว่าคนร้ายผ่าท้องผู้ตายเพื่อให้ไฟไหม้ให้หมด จึงน่าจะเป็นคนที่เชี่ยวชาญในเรื่องดังกล่าว และเป็นมืออาชีพพอสมควร ตำรวจควานหาอยู่ไม่นาน ก็ได้ข้อมูลว่าผู้ตาย น่าจะเป็นนายจูเซปเป้ เดอสเตฟานี ชาวอิตาลีวัย 62 ปี ที่มาพักอาศัยอยู่ที่บ้านเลขที่ 314/2 หมู่ 12 ตำบลแหลมรัง อำเภอบึงนาราง กับนางรุจิรา เอี่ยมละไม้ ภรรยาชาวไทย วัย 37 ปี จึงเข้าไปตรวจสอบที่บ้านดังกล่าว พบเพียงแม่และน้องชายของนางรุจิรา ซึ่งบอกว่านางรุจิราเดินทางเข้ากรุงเทพมหานคร พร้อมแฟนหนุ่มชาวต่างชาติอีกคนหนึ่ง คือนายอโมรี ริโก ชาวฝรั่งเศส แต่เมื่อตรวจสอบรอบๆบ้าน พบข้าวของเครื่องใช้ และทรัพย์สินบางส่วนซุกซ่อนอยู่บนฝ้าเพดาน ข้างบ้าน มีกองขี้เถ้าที่ถูกเผา มีร่องรอยคล้ายคราบเลือด และเศษเส้นผม ส่วนนายจูเซปเป้ ยังหายไปอย่างไร้ร่องรอย ขณะที่นายลูก้า ลูกชายของนายจูเซปเป้ ที่เดินทางมาดูศพ ก็ยืนยันจากรอยสักว่า เป็นพ่อของตัวเองอย่างแน่นอน ตำรวจมุ่งที่เมียคนไทย และสามีอีกคนชาวฝรั่งเศส ปฏิบัติการตามล่าตัวจึงเกิดขึ้น อย่างไรก็ตาม ก่อนหน้าที่จะกำหนดตัวผู้ต้องสงสัย เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เคยมาตรวจสอบบ้านหลังดังกล่าวแล้ว เนื่องจากก่อนที่จะระบุว่าผู้ตายเป็นใคร เจ้าหน้าที่มั่นใจว่าน่าจะเป็นชายชาวต่างชาติ จึงส่งชุดสืบสวนออกหาข่าวว่าใครในพื้นที่ใกล้เคียง มีสามีเป็นชาวต่างชาติบ้าง จนได้ข้อมูลว่า นางรุจิรา มีสามีเป็นชาวต่างชาติ จึงเข้าตรวจสอบที่บ้านหลังดังกล่าว ซึ่งก็พบนางรุจิรากับสามีชาวต่างชาติ มีจุดเด่นคือรอยบากที่ใบหน้ากำลังช่วยกันล้างรถอยู่ จึงไม่ได้เอะใจอะไร ต่อมาภายหลังเมื่อกลับไปตรวจสอบอีกครั้ง ก็ไม่พบตัวแล้ว ทั้งนี้มีรายงานว่านางรุจิรามักมีปากเสียงกับนายจูเซปเป้อยู่บ่อยครั้ง และทั้งคู่หลบหนีไป โดยขับรถยนต์เก๋งยี่ห้อโตโยต้ารุ่นยาริสสีบรอนซ์หมายเลขทะเบียนกไก่คควาย 1374 สมุทรสงคราม ต่อมาวันที่ 28 มกราคม 2561 เจ้าหน้าที่ก็ได้เบาะแสจากชาวบ้าน ในพื้นที่อำเภอโกสัมพีนคร จังหวัดกำแพงเพชร ซึ่งเป็นเขตต่อเนื่องกับอำเภอวังเจ้า จังหวัดตาก โดยระบุว่า พบเห็นชายหญิงที่ปรากฏในข่าวออกมาซื้ออาหารและของดำรงชีพในป่าประกอบด้วยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอาหารกระป๋องเครื่องใช้จำเป็นประจำวันและอุปกรณ์ดักสัตว์โดยใช้พาหนะเป็นรถเก๋งยาริสสีดำ หลังจากซื้อเสร็จก็ขึ้นไปบนเขาวังเจ้า จึงสนธิกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจสืบสวนภูธรภาค 6 ชุดสืบสวนจังหวัดพิจิตรและชุดสืบสวนสภ.บึงนารางเข้าพื้นที่ตรวจค้น แล้วก็พบกระป๋องสเปรย์สีดำใช้แล้วจำนวนมากถูกทิ้งอยู่คาดคนร้ายซื้อสีสเปรย์มาพ่นทับสีรถเดิม ในที่สุดก็พบรถยนต์จอดทิ้งไว้ภายในสวนลำไยอำเภอโกสัมพีนครจึงคาดว่าคงไปได้ไม่ไกลจากจุดที่ทิ้งรถพร้อมกำชับให้ระมัดระวังเพราะนายอโมรีชาวฝรั่งเศสเคยอยู่หน่วยสไนเปอร์ที่ฝรั่งเศสนาน 5 ปี เมื่อเจ้าหน้าที่แกะรอยต่อไป ก็พบแหล่งกบดานของทั้งคู่ที่แอบซ่อนในสวนลำไย ชาวบ้านข้างคลองวังเจ้าบ้านใหม่ชัยมงคลตำบลเชียงทองอำเภอวังเจ้าจังหวัดตากที่อยู่ตรงข้ามบ้านชายน้ำอำเภอโกสัมพีนครที่พบรถจอดอยู่ใกล้กันพบเต็นท์พักแรมอุปกรณ์เครื่องสนามอาหารเครื่องยังชีพและลูกสุนัขพันธุ์ไทยมัดติดไว้ใกล้กับเต็นท์แต่ไม่พบผู้ต้องหาทั้งสองและแล้วก็พบว่านายอโมรีซ่อนตัวอยู่ในพงหญ้าขณะที่นางรุจิราหลบหนีต่อไปได้อีกหนึ่งคืน จนกระทั่งตำรวจพบซ่อนตัวอยู่บนต้นลำไยพร้อมถุงใส่อาหารประทังชีพหลังจากได้นำตัวผู้ต้องหา เข้าสู่กระบวนการสอบสวนเบื้องต้นนายอโมรีให้การปฏิเสธว่าไม่ได้เป็นคนลงมือฆ่านายจูเซปเป้แค่ช่วยพาหนี และดูแลในฐานะบอดี้การ์ดเพราะเป็นห่วงนางรุจิรา อย่างไรก็ตาม หลังสอบเค้นตลอดคืนทั้งคู่ก็เปิดปากรับสารภาพโดยคนลงมือก็คือนายอโมรีนั่นเอง และยังเป็นคนช่วยเหลือในการซ่อนเร้นอำพรางศพโดยนำยางรถยนต์มาจากบ้านเช่าของนายอโมรีมาเผาศพโดยนางรุจิราระบุว่าคบหากับนายจูเซปเป้มาระยะหนึ่งโดยนายจูเซปเป้อยากมีลูกซึ่งภายหลังตนก็ได้ตั้งครรภ์ นายจูเซปเป้ก็ดีใจแต่นายลูก้า ลูกชายที่อยู่ทางภาคเหนือไม่พอใจ ทำให้เกิดมีปากเสียงกันอย่างรุนแรงกระทั่งฝ่ายชายบอกเลิกแล้วกลับไปอิตาลี จนกระทั่งตนต้องไปทำแท้ง ต่อมา จึงได้คบกับนายอโมรีแต่อยู่ๆนายจูเซปเป้ก็ติดต่อขอคืนดี พร้อมส่งเงินมาให้ใช้ซึ่งตนไม่ได้บอกว่ามีสามีใหม่แล้วจนกระทั่งนายจูเซปเป้ บินกลับมายังเมืองไทยก็พบว่า ตนอยู่กับนายอโมรี จึงเกิดปากเสียงกันอย่างรุนแรงกระทั่งใช้มีดฟันหน้านายอโมรีจนเป็นแผล แต่นายอมรีไม่ได้แจ้งความเพราะเป็นบุคคลหลบหนีเข้าเมือง นางรุจิราระบุว่าตนทนกับนายจูเซเป้ไม่ไหวเพราะมีพฤติกรรมทางเพศซาดิส ชอบทำร้ายร่างกายขณะมีเพศสัมพันธ์ประกอบกับยังแค้นไม่หายที่ถูกทิ้งจนกระทั่งต้องไปทำแท้งและเมื่อวันที่ 18 มกราคม 2561 ตนและนายอมรี ไปหานายจูเซเป้เพื่อเคลียร์ปัญหาดังกล่าวโดยนัดเจอที่คันคลองชลประทานตำบลแหลมราง เมื่อไปถึงนายอมรี ก็ลงมาคุยกับนายจูเซเป้ขณะที่นางรุจิรานั่งรออยู่ภายในรถโดยนายจูเซเป้ไม่ยอมเลิกกับนางรุจิราอ้างว่าจ่ายเงินซื้อตัวไปแล้วในราคา 100,000 บาทจากนั้นก็เกิดการชกต่อยกันจนกระทั่งนายอมรีคว้ามีดฟันศีรษะนายจูเซเป้2 ครั้งจนกระทั่งแน่นิ่งเสียชีวิตจึงช่วยกันขนศพขึ้นรถเอาไปหั่นเผาอำพรางแล้วขับรถหลบหนีตั้งใจจะเข้าไปอยู่ในป่าที่อำเภอโกสัมพีนคร เพราะเคยอาศัยอยู่ที่นี่มาก่อนแต่สุดท้ายก็หลบหนีไม่พ้นถูกจับกุมดำเนินคดี ปิดฉากคดีรักสามเศร้าแห่งบึงนาราง ทุกคดีที่เลือนหายไปจากสังคม เราจะสืบเค้นเฟ้นหาทุกคำตอบที่นี่ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง พบกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ